เราจะใส่เครื่องครัว
ใส่ว่าใส่ใส่ลงไปเลย เออใส่ลงไปครับเนี่ยครับ
ผักชีครับ
สนับสนุนเลย
ใส่ผักชี ข้าวคั่วยังลูกเม็ดอยู่นะเฮ้ยเจ้าไง
ปลดลองแนวก็ตายอ่ะ
มะนาวโดด เยอะ
แต่ประสบการณ์เขา
มะนาว
ใส่แล้วครับ ป้า
ป้าโอ้โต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  ข้าวคั่วใส่อีกครับครับพอพอละ
ข้าวก็
แม่
ใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลาใส่ไปใส่ไปอันนี้แหม นี่แหมได้ใส่นอกน้ำปลา ใส่น้อยใส่เอ้ยใส่ใส่ผงชูรสเอามาก็มามันมี
เผ็ดแน่นอน ชูรสไง
ถุงน้อยๆอ่ะเออ เออ มาก่อนมาก่อนเออ
กินเยอะมันไม่ร่วงครับ
อืม
อย่าไปเชื่อครับว่าผมมันร่วงมันไม่ร่วงครับ
เอ็ม เอส เอ
ช่วยความนัว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
และคนวินของเราครับผงชูรส
บ้ามันคงมาจืดผงชูรสหรอก
ใส่ลงไปเลยโอ้โห เออว่าเดี๋ยวเอาเครื่องสุดท้ายแล้วมันเข้ามันสั้นหรอก
ผม
เออบุ๊บบุ๊บเอาใส่เปี้ยเลย
วัน นอนสดๆที่ว่า แต่ มะนาวไว้เฮีย
เอาละเอาหมอนไหมมา
สอง
หนึ่งโอ้
หนึ่ง ครับ
นะ
สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้ครับเรามาจัด เมนูต้อนรับช่วงฤดูหนาวครับผม
แม่
หมู หมูนะครับ
น้ำตก
น้ำไหลเอ้ยน้ำตก
น้ำตก
เออหมูน้ำตก
ไม่ใช่น้ำไหลอย่าเล่นมุกเยอะ
ลิ้นหวานอย่าลิ้น
โอเคผม
ลิ้นหวาน
ก่อนที่เราจะกินกันฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
แชร์
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฮะใช่
ยัง อย่า
มาผมคลิปนี้เราเราจะมาเพลิดเพลินกับกับการกินนะครับผม
ใช่
ขออนุญาตใช้มือครับภาคเหนือ
คลิปนี้ เรามาอยู่บ้านสวนอีกเหมือนเดิมครับแต่ว่าเราเราแค่เปลี่ยนมุมนะเปลี่ยนมุมเฉยๆมามุมนี้นะครับ
เอาดิ
ดูครับคลิปนี้ไอหมูแม่งมันเอาข้าวมาเป็นกระติกแล้วดูครับโทษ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  นี่ครับข้าวเป็นกระติกอะ
ขอหนึ่ง
เฮ้ยข้าวคั่วนี่ได้ก่อนน้องลองกิน
มา
เดี๋ยวเลยน้องหมูลองชิมครับน้องหมูเราชิมครับ โอ้
อืม
เราขยับมาหน่อยเออ นี่นี่พอละ ดูนะดูนะครับดูครับ
มันต้องแปลงอย่างน้องบอลตอนผมพี่
อืม
มันล้น
รสชาติกลมกล่อมครับคือ คือยังคือยังมีอย่างรสรสยังจัดจ้านครับผมครับ พอกลมกล่อมครับผม อืม อ่า ที่ว่าน่าจะมีเหลือบิ๊กบ้านป่ะ
ๆน่าว่า
อืมทำเยอะครับ
อืม
อืม
พักนี่เป็นของน้องหิวด้วย เหรอ
แต่ว่าชอบมันนะ
อืม
อืม อืม ผักผักครบนักเนี่ย
นะ
อืม
ต้องขอบคุณน้องหิวอ่ะ
อืม เดี๋ยวเช็คเอาไว้เออหมูงานเมื่อไหร่ไปหรอ
อืม
ไปอ่ะ
ไป
ดีนะครับข้าวคั่วรอบนี้ยังถือว่ายังละเอียดนิดนึงนะ ท่านเฮาเฮาได้ถ่ายคลิปเนาะ
นะ
โอ้โห เป็นเม็ดกินบ่บดได้อ่ะ
นั่น
อืม
นี่คือรอบที่สามนะที่มาแก้
อืม เฮ้ยความง่ายอยู่ อืม อืม
ทำสุดยอด
อย่างแอ๊บในปาก
เป็นไง
อืม
นะ
ครบกินนะ กินแล้วกลับไม่มาลองกันอืม
อืม
อืม ก็หมูต้องกินเพราะหิว
อืมมา
มากอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แต่ละข้อ
อืม
เดี๋ยวกินได้
อืม หมูถ้าเหลือเหมือนเดิมเอาพริกไป
อืม
อืมตอนนั้นไอ้ก็คือหมูปี้วะให้เขาย่างจีนมาแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นบอลยังมาเลย แกมันนัดเนี่ยรวมกันในช่วงหลายเดือนเนี่ย
แต่
เราต้องสวดสั่งให้แบบดีดีเป็นโคบตัวนั้นมา อืม กินอ่ะ อืม
โลกินไปมันเป็นสะสมบ่
นี่ไปเลย
เป็นสะสม
นะครับ อืม ลองเอาห่อพักอ่ะ อืม อืมหมูนี่ตัวนี้การเลิกที่หมูอ่ะ
ห้าโมงครึ่ง
เลิกเจ้าหรือจุ๊บอ่ะ จุ๊บบอกเขา
มา
อืม
มาคน
อืม
มาขายเพราะว่าจะมาละมาจ้า
ซื้อบ้า
อ่าเนี่ย
ไปซื้อบ้า
จุ๊บ อืม หมูเปิดถึงแล้วเข้าโต๊ะผัก อืม
พริกเผ็ดน้ำรุนบ่
นะ
อืม
อืม
มึงให้สะสมว่าบ่มึงบ่
อืม
อ่ะยังหมูสุดเผ็ดเลย
เฮ้ย
อืม
ตอนนั้นหมองูที่ภูเก็ตนะปางู
นี่
อืมก็หาคนงานอ่ะ
เนี่ย
เงินเดือนเดือนสามหมื่น
เรื่องอะไรมื่น
อืม
โอ้
แล้วตัว
ตอน ไป
ภูเก็ตกันนี่ไม่เอา
อืมภาคใต้หรอ
อืม โอ้ภาคใต้
อืมอันตรายเลย
อืม เดี๋ยวว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละ
อืม อืม วันนี้คนเข้านักเหรอ
นะ
นักอ่ะ ไอ้ชอบตอนที่ตัวไทยพวกมูปลามูที่เขาหนังที่มูลูกค้ามาหนัง
อ๋อ
อืม ที่ตัวไทย ไอ้เกิดภาคอ่ะ แบบออกของป้อมยังไม่กี่เลยนะ
ไว้กินหน้าแต่ของปลอมอ่ะ
อืม
เดิมทีซื้อมาอยู่แล้วไง
อืม เข้าหมูเตี้ยงเลยครับเนี่ย เข้ามาแล้ว
การลง
อืม ตอนนี้ครับเริ่มรู้สึกว่าเริ่มอิ่มแล้วอืม เพราะว่าเราทำไปเยอะมากครับเอาจริงมันมันเหลือที่หม้ออีก อยากลองโชว์เนี่ย เนี่ยเหลือครับดูครับเนี่ยครับโอ้โห
สาครหนึ่งกิโลอะ
สันคอหนึ่งกิโลครับ อืม ที่นี่เผ็ดอะไรวะ
อืม
อืม
ถ้าเขียวนี่ เปลือก
โอเคครับเดี๋ยวกินสักสองสามคำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอิ่มแล้วครับ อืม โอ้โห อ๋อมันเล่นเหมือนทบอย่างไรนี่วะ อืม หมูคนตายทั้งอ่ะ อืม อ๋อ
เป็นข้าวดังไป
ถ้ากินหมดเนี่ยว่าน่าจะจุกอ่ะ อืม
ร้านเลยพี่เหรอ
อืม ห้ามผมเลย โอเคครับตอนนี้น้องเบนน้องบอลอิ่มแล้ว โอ้ยยอมยอมรับว่าคลิปเนี้ยของแม่งเยอะจริงเว้ย
แต่
ผักแม่งผักผักกินไม่หมดครับ
คนดังโลกมาเบอร์มาเดียวนะ บอยมัว
อืม
โอ้
มาชิมหน่อยเลยปิดรายการ อืม กินช่วยหน่อยก่อน
เออเม็ดเลยมาเดียวเนี่ย
โอ้โหรอบนี้ครับผักกับกินไม่หมดครับ เอาจริงพวกเราก็ไม่ได้เป็นนักกินจุอะไรหรอกครับอืม
เอานั่งตัวเลย
ที่เราทำเยอะก็แบ่งให้แบ่งให้คนอื่นกินบ้างครับ
สุดท้ายถ้ามีใครกินก็ นั่นแหละใส่ถุงแจกจ่าย
อืม
เหลือคนมากอ่ะ
เอาผมนั่งนั่งยกที่ดีกว่า อืม
หมูโอ้ย
โอเคผมตอนนี้ก็พวกเราก็อิ่มแล้วแล้วเนี่ยคือ ก็ขับกลับขอขอโทษนะผมเพราะว่า กินผักไม่หมดแล้วก็เนื้อก็เยอะด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราเราเอาส่วนอื่นเนี่ยไปแบ่งให้ทีมงานคนอื่นกินบ้างครับอืม
วันนี้คือแบบ
อืม
อิ่มมากแล้วพักก็คือแบบเตรียมไว้ตั้งแต่ตะวันแล้วคือสลัดคอสกระเขียว
อืม อืมเนี่ยผักเนี่ยเตรียมไว้ตั้งแต่วันศุกร์ครับอืมตอนคลิปนี้ถ่ายคือวันเสาร์ โอ้หมูเป็นว่าเพลหรอ
<laughs> เผ็ดโคตร
โอ้ spicy อ่ะ
สไปซี่อ่ะไม่ลองกินหรอ
ไอได้
ฮะ
ไอได้
อืมมาเลย อืมเอาเอากินเนาะเอากินเนาะอืมอืม
อืมน่ากำคนตีนที่คลิป
เอาจริงๆก็เอา
ไหนหมดละ
เอาแต่พักนี่ขออย่างนึง นี่ครับคำคำสุดท้ายครับก่อนปิดรายการ หนึ่งสองสามตุยครับ อืมอืม
อร่อย
แหบพักครับ อืม อืม อืม
ได้ อร่อย
อืม เรียบร้อยจริง อืม
โอเค
โอเคครับ เกี่ยวหมดอ่ะเกี่ยวหมดอ่ะอืม อืม
<laughs>
อืมมันหนักหนักเลย
เออเอ๊ะแหละเต็มปากเต็มคำอร่อยสุดแล้ว
อืม อืม
ครับ
เดี๋ยวผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝาก
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยผมสำหรับคลิปนี้ผม
บ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีขอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ